อร่อยไหมครับ
แม่ก็เอาแคบหมูไปอัน
อร่อยไหมลูก
แม่เอาก็เอา เอา เอา เอาอีก
ครับ กินเยอะๆ ครับ จะได้หายไวๆ
ย่า
ครับ
อันนี้น้องก็ไม่ชอบของหวาน
อ๋อ ไม่ชอบของหวานครับ ปิดให้หน่อย
มันก็กินของหวานนะ
เก่งมาก
ไอ้วันนี้กินนี่บางทีอะ อีกกระป๋อบ่น้อง แม่มีน้ำพริก ไว้มักน้ำพริกปลาดาเนี่ย ไว้น้ำพริกดี เอามาถึงต้องกินเลย
หิวน้ำ
หิวน้ำครับ